อืม
อืม
แม่ต้องม้วนผัก
แม่เดี๋ยวเอาลง YouTube มา
ไม่
ถ่ายเพื่อ
ถ่ายไว้ดูเลย ดูมาบ้าอะไร
ไม่รู้
ยอดบักลิ้นฟ้าเผาไฟ อ่อนๆ
แม่ไม่ใช่ทอด ใช่ไหม
ใช่ กินมือมันได้อารมณ์นะ กินช้อนไม่ได้อารมณ์
ทั้งกินช้อน กูกินมือ
ลองชิมดูไหม
ลองกินขมเลยรู้เลย
ใช่ ขม มันจะออกขม
ไม่
ๆ มืดว่ะ มองไม่ค่อยเห็นนะ
แม่ก็ไม่ถ่ายไลฟ์สดเลย
ใช่
เลย ต้องมือไม่เปื้อน
ไอ้กินใน ไข่เจียวเนี่ยกิน หัวหอมด้วยนะเนี่ย
กินไม่หลายคำ
เออกินผักด้วย
อืม
อืม
เฮ้ยตัดตรงนี้ออก
อืม ขม
ขมเป็นยา
ขมเป็นยา ขมเป็นยาขมจะเป็นลมแล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่เอาจริงอ่ะ ขมเป็นลมเลย ขมเป็นลมหวานเป็นยาเอ้าไม่เคยกินยาหน้าไหม หวานไหม
หวาน
บอกไม่ขม
ตกลงหวานเป็นยานะ
อืม
ยาหวานใช่ไหม
อืม
ถ้าขมล่ะ
ขมเป็นลม
ขมเป็นลม สด มันจะมียอดผักชะอมตัวนั้นกำนึงมาให้แม่ดิ
ชะอม
ชะอมก็ผักกระเฉดแม่เก็บไว้ มีน้อยหนึ่งอยู่หันเอามา เออเอามา วาง วาง
เอาพี่แล้วดูได้
เอาวาง
พอยิบชู แม่ไม่กินเฟรนช์ฟรายแล้ว โคตรอร่อย
เขาก็กินในดอก ไป
เฮ้ยกินไม่ได้ ต้องกินคำไทย
เอาเขาอีกไหม เพิ่มเขาอีกไหม
นิดเดียว
ไปเพิ่มอีกนิดนึงไม่ต้องเยอะ
ได้ตามหิวอ่ะ กินเฟรนช์ฟรายอยู่
แล้วแต่
ตั้งเอง จะเฟรนช์ฟรายไหม
กินไหมเนี่ยอันนี้กินไหม ใครกินไปปอกเอง ปอกหงสุก
บางทีก็พูด บางทีก็พูดกรุงเทพบางที ก็พูดอีสาน พูดเลยอีสาน
อือหือตัวตักเขาเยอะเลยมาสองเลย อือหือนี่จานที่สองแล้วเนี่ย
ไฟด้วย
เย็นเยอะเกิน เอากิน กิน จะกินหมดไหมเนี่ย กินไป
ไอ้เฟรนช์ฟรายหมูที่เขาทำแบบกินโชงเนี่ย มันต่างแค่เองมากเลย
<laughs>
ของเขามันดูสวย ดูของเองเนี่ย
ของเรามันธรรมชาติเนาะ กล่องเราก็เป็นกล่องธรรมดาเนาะ
ถ่าย ASMR อ่ะ
อำเออแออะไรไม่รู้จัก
ถ่ายกินทำเสียงทุกอย่างเงียบอ่ะดาวดียินเสียงกินอ่ะ
<laughs> ของเรามีแค่เสียงหมากับฟิลแล้ว มันแค่เสียงหมากักนั้นก็ได้ฟิลแล้วของเราอะ
ไม่นั่งกินเราโต๊ะตั้งกลางทุ่งนากินเลย ได้เลย ยกบ้านไปไว้กลางทุ่งนาก็บอกลงทุนซะขนาดนี้ ไม่ใช่ลงทุนขนาดนี้หรอก ได้อะไรหน่อยเมื่อกี้ช่างแก๊บจักรแตนนั่น ลงทุนมากได้ผลหน่อย
กินข้าวหมดไหมอ่ะ หืม ติดปากอ่ะ
ติดปาก ไปละอีก
กินตักน้ำมาบริการแม่ด้วยหนึ่งแก้วนั่นแก้วอยู่ข้างบนน่ะ อิ่มไหมเธอกินหมดจานเนี่ยอิ่มไหม
อิ่มแน่
แน่ใจ
โอ้ไม่อิ่มก็ไอ้ ช่าง
ปกติตัวจะกินเยอะไง
ผมกินลดน้ำหนัก
แล้วบอกจะลดน้ำหนัก กินถึงตอนนี้ว่าตอนเที่ยงไม่ต้องกิน โอเคไหม
มันเนี่ยทั้งวันเลย
ตอนเที่ยงไม่ต้องกินอดเอา
ฮะยังกินข้าวเช้าอยู่ได้ถึงค่ำเลย
ฮะ
ยังกินข้าวเช้าอยู่ได้ถึงค่ำอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้
ห้ามกินนมเอ้ยห้ามกินขนมกินนม
หากินกู
แน่ใจ
แน่ใจ
ดีเดี๋ยวประหยัด
ตอนเที่ยงแม่มาต้องถามด้วยว่าหิวข้าวไหม ตาไม่หิวตาเป็นคนไม่กินข้าวเที่ยง
ห้ามขอตังค์เลย ห้ามกินน้ำอัดลม สัญญากันแล้วเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ไม่
แต่อยากกินมะม่วงได้กินได้มะละกอสุกปอกกินได้
กินน้ำกินได้น้ำมันลงเหลือนิดเดียวในตู้เย็น นี่ไม่ได้เลย
ตักน้ำให้แม่ยังแก้วนึงดิ
อืม อืม
อร่อยไหม
อืม ป่น
กินผลเนี่ยนะ ผักเกษตรก็มีเนี่ยผักเกษตรอ่ะ
ป่นมันอร่อย
กินผักด้วย
ขอสักคำไปเลยชอบมากเลยอ่ะ
อ่ะนี่ หัดกินผักด้วยอ่ะ
เอ๊ เฮ้ยชอบป่น
แม่อิ่มแล้ว กี่นาทีละ
จะ10 นาทีแล้ว9 นาที 5 วิ
เอา กี่นาทีนะ
9 นาที 5 วิ
พอแล้วเนาะ บ๊ายบาย